ชักเขยอชักเขยอชักเขยอ
นอนตรงชั้น3เต็มเลย
ไหน
อุ้ยกระต่ายนอนชั้นสามเต็มเลยลูก
เอ้ของเราสูงกว่า ขึ้นไปแล้วค้างอยู่ข้างบนแล้ว
บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ วีดูดิ ท้องฟ้าสวยอลังการเวอร์
Wow.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนูจะไปปฐมนะคะ ไปดูควายที่ ปฐม
นครปฐมลูก
นครปฐมนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ อากาศเย็นสบายเลย ดีเดี๋ยวแม่แนะนำคุณพ่อคุณแม่หนูนะคะ ค่ะขึ้นมากันเถอะค่ะ นี่แม่สวัสดีเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีค่ะ แม่อ้อค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อพ่อแม่ค่ะ เจ้าหนูชื่อวีญ่า นี่ค่ะหนูจะบอกว่า เรื่องนี้บอกพ่อกับแม่นะคะ หนูอยากไปขี่ควาย ถ้าใครอยากไปขี่ควายนะคะ
แม่มิ้นส่งควายมาให้ดูแม่มิ้นส่ง
นี่ค่ะแม่มิ้นนะคะก็คือน้องของแม่มิ้นของคีนะคะ เพื่อนหนูค่ะ แต่ยังไม่ถึงนะคะ แม่คะมันไกลไหม
จ๋า
กี่นาที
ไม่ไกล
กี่นาที
ประมาณ40 นาที
40 นาทีนะคะ40 นาทีก็คือกี่วิอะแม่
40 นาทีก็ประมาณ 2,400 วินาที
โอ้โห มันไกลมากเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าไปถึงแล้วเดี๋ยวค่อย คุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ถึงแล้วนะคะ นครปฐมนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว เดี๋ยวให้ดูวิวก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะด้านหลังสวยมากเลยนะคะ นี่ ตอนนี้ก็แดดร้อนนะคะ เดี๋ยวไปถึงข้างในเจอกัน เข้าไปในเลยกัน
ใส่แว่นด้วยสิเนี่ยมันแดดแรงแสบตา
ใส่แว่นกันนะคะ
มันแสบตา
Wow.
เลยนะคะ เดี๋ยว
ต้นสีชมพู
ชมวิวกัน เดินกันต่อนะคะ ระวังโดนนะคะแม่
ค่ะ
แป๊บขออันนี้ก่อน
มาถ่ายรูปให้หันหน้ามา
นี่
ย่าหันหน้ามา หันหน้ามาก่อน จะถ่ายรูปให้
มีเรือปั่นด้วยเห็นไหมคะ
ไหนคะ
นี่ไง
โอ้เห็นค่ะ ให้วิ่งเลยค่ะเฮ้ย พี่ไม่ได้จะกล้องสั่น จะเคยเห็นจักรยานนะคะสีแดงๆอะค่ะ เขาปั่นกันอยู่ไปกันต่อนะคะ นี่ดอกไม้ มากันเถอะค่ะ แม่หนูอยากได้ มีของเล่นด้วยนะคะ มาเจอเพื่อนแล้วนะคะ
ถ่ายเพื่อนด้วยทีนี้ถ่ายเพื่อนด้วย เพื่อนมาสิเพื่อน
นี่จะบอกว่าเรามาถึงกันแล้วนะคะ นี่
ชอบจังเลยอ่ะเดินเข้ามาแบบ
สวยทุกมุมดีหมดเลย
ดีจังเลยอ่ะโอ้ยถ้าตอนเย็นนะแบบ
เนาะ finale ถ้าปิดอะไร6 โมงเย็นกำลังแดดร่มลมตก
ใช่ไง 2-3 ทุ่มกำลังดี
แต่คนเยอะมากพี่อ้อหาที่จอด
นี่ด้วยค่ะ
ได้ค่ะได้คนเยอะมากอ่ะ
แต่ที่สุดก็ถ่ายได้
อันนี้ไก่อะไรนะวีญ่า
ย่ามาจับไก่สิ
วิยาไปจับไก่แล้ว
ไม่กล้า
คีนยังไม่กลัวเลยเห็นไหมไปใกล้ๆคีนพาวิยาไปหน่อยลูก
ไก่พุดเดิ้ลไก่พุดเดิ้ล
ไก่พุดเดิ้ล
วันนี้ไม่เชื่อง วันนี้ไม่เชื่อง ดู
อ๋อนี่เขามีให้เช่าใช่ไหม
ไม่ได้เช่าขี่ได้เลยคันไหนก็ได้
ขี่ได้เลย
หยิบได้เลย
ตอนเนี้ยเหรอ
ใช่
วีญ่าเอาขี่คันไหนคะ คันนี้เหรอ
หนูอยากให้พ่อขี่ข้างหน้า
พ่อขี่คันนี้ใช่ไหม แม่ขี่คันนี้ ไป พ่อขี่คันนี้ เอาไปแล้ว
อะไร อะไรแม่
ตัวนี้มันเชื่องไหมคีน
บอลเชื่อง
เหรอ
มองหน้าหนูอ่ะ
เฮ้ยมันฟันหลออ่ะคิน
มันมองหน้าเป็นงั้นแหละค่ะ
มันฟันหลอด้วยลูก
นู่นนู่นนู่นคีนนำมาแล้วไป
ใช่ไง
ไป
คินดูมันฟันหลอด้วยเห็นไหม
ไปแล้ว
เอาทำไว้หน่อย
กินทำโชว์ใหญ่เลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้คือโชว์สาวใช่ไหม
ทำโชว์ทำโชว์เมื่อกี้ป๊อต
เวลาศัตรูมา
หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมด
ชักเยอะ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 
สีส่งให้มันสิคะ
มันไม่เยอะเลย
มันกินไม่เยอะเลยเหรอ
นี่
ไม่กินไม่เยอะ
นู่นแม่ไปเอาย่ามา
ภูมิใจถ่ายฟางไหมลูก
ย่า
น้องวีญ่าค่ะ นี่
อันเนี้ยยืนเนี้ยเออ
อันนี้
ไม่
หันหน้ามาหาป๊าก่อนเร็ว
แม่อุตส่าห์ไปดึงมา
หันหน้าหาป๊าก่อนลูก
ชอบสีเขียว
เออมันชอบกินสีเขียว
เขากิน
เห็นไหมแม้แต่หล่นมันยังกินเลย มันชอบกินสีเขียวเขียว
ภูมิใจ
อันนี้บัวยักษ์นะคะ
อืม น้องย่ายืนได้ไหม
ไม่รู้อะ
ฮะลองไหมลองไหม
ต้องไปหาชินก่อนชิน ชินนี่ก่อน
คีนป้อนย่าอยู่
ป้อนควายอยู่ลูก
ไป นี่ยืนบัว
ยืนบัวไหม
เออ
ยืนได้เหรออันเนี้ยมันแล้วแต่บัวนะ
ยืนบัวไหม ใช่ อันนี้
พ่ออย่ายืนมั่วพ่อ
ใช่ ใช่ไอ้ที่ยืนได้น่ะ
มันจะมีแบบยืนได้
เขาจะมีใช่เขาจะมีไอ้ที่รองให้ด้วยนะ
เราต้องดูก่อนว่าอันไหนมันยืนได้
ที่มันยืนได้เขาจะรองข้างล่างอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ให้พ่อไปยืนก่อนละกัน
โอ้จมค่ะแบบนั้นอะจม จมค่ะคุณไม่เหลืออ่ะ
ฉีกเลย
ใช่
ตรงนี้มีกระต่ายด้วยใช่ไหม
นี่นะคะจะเล่นกีตาร์ให้ฟัง
อืม ไหน อันนี้อะไรอ่ะ
อาหารกระต่าย
อ๋อก้า โอ้มีบ้านสองชั้นด้วย ไม่โยนไกลจัง <laughs> กลัวไอ้บอกว่ากล้าไง โอ้มีหลายหลังเลยเนี่ยนอนตรงชั้น3เต็มเลย
ไหน
อุ้ยกระต่ายนอนชั้น3 เต็มเลยลูก
ไหน อุ้มหน่อย
มันหนีคน
อุ้มหน่อย
มันแอบน้องวีญ่า กลัวน้องวีญ่า นี่ออกมาแล้วน้องวีญ่าออกมา
ลองดูสิ
มันย้ายบ้านมันย้ายบ้าน
เราเข้านอนในบ้านละมันเลย
เห็นคนเห็นคนถอยเลย
เวียเราเข้ามาในบ้านละมัน เอาอีก
โอ้น้องวีญ่าปั่นจักรยานน้ำมาแล้ว น้องวีญ่าบ๊ายบาย เขานั่งปั่นใช่เหรอ
ผ่านทางนี้หน่อย อ๋อยืนปั่น
ยืนปั่นยืนปั่นยืนปั่น
นั่งลงวียะนั่งลงลูก เออ นั่นแหละถีบถึงด้วย ถีบถึงด้วย
นี่น้องวีญ่าปั่นจักรยาน ปั่นได้น้องวีญ่าปั่นสิ
ไม่ยอมปั่น เสือมายังใหญ่วะ ไปดูข้างในมีอะไร อุ้ยข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดด้วย
ข้าวต้มมัด ของโปรดแม่ข้าวต้มมัด
ข้าวต้ม
อันนี้มีไข่ด้วย
แต่คนละสอง
น้องวีญ่าจะเอาไข่อันไหนคะ เอาไหน
อันนี้สกุชชี่รูปโดนัทรูปขนม
เอาอันนี้ดีกว่า
แต่ต้องใช้2 เหรียญนะถ้าอันนี้ทีเดียวหมดเลย
<laughs> อันนี้20 บาท
20 บาท
อ้าวหมุน ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเขาคิดเงินก่อน
ได้อันเดียวได้อันเดียว ได้แล้ว ไหนเปิดดูหน่อย
เฮ้ย มากระลอง
ที่สุดก็ได้ นี่นะคะว้าวยาวว้าว ดูสิคะ
หางยาวมากว่าวงู ไปแล้ววิ่งไป
วิ่งระวังด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะปล่อยว่าวเราจะไปเล่นกับตัวนี้ ของเราสูงกว่า ขึ้นไปแล้วค้างอยู่ข้างบนแล้ว
พ่อสูงอีก
ฮะ
สูงอีก
เดี๋ยวก่อนจะเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเรามัดไว้ตรงนี้ก่อน ผูกไว้ตรงนี้ นี่พ่อปล่อยจนหมดกระป๋องเล้ย
โอ
หมดกระป๋องเลย นู่นมัดขึ้นเลยนู่น
โอ้
โอ
หาย
้ไกลมาก ไกลมากอันนู้น อันนี้เลย อันนี้เลย หมดกระป๋องเลยอ่ะ เขาปิดแล้วใช่ไหมคะ6 โมงแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราจะกลับใช่ไหมคะ
ถ้า6 โมงมันมืดแล้วมากเลยนะคะ
ใช่เราจะกลับแล้วเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเก็บว่าวแล้วจะกลับแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะพ่อเก็บว่าวอยู่ นี่ค่ะ ท้องฟ้าก็มืดแล้ว สวยมากเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเฮ้ยดูตรงนั้นสิคะสวยมากเลย เฮ้ยน้ำก็สวย ยากมากเลยนะคะกว่าจะได้น่าจะเป็นพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้กว่าจะเก็บได้อ่ะ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยดูดิ ท้องฟ้าสวยอลังการเวอร์ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ โอ้เห็นพ่อด้วย สวยไหมคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะที่ช่อง วีญ่า แต่ที่จริงแล้วอันนั้นชื่อเก่านะคะวีญ่าภาษาอังกฤษนะคะ WEEYA นะคะแต่ไม่ใช่นะคะพ่อเปลี่ยนชื่อให้หนูแล้ว WEYAA นะคะหรือไม่ว่าก็ตัวเดียวก็ตัวเดียวก็ได้ค่ะหรือไม่ว่า AEYA ก็ได้นะคะนี่นะคะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ